สัปดาห์ก่อนเราเห็นคลิปปัญหาของวงการ esport ใช่ไหมที่เราพูดกันนั่นนู่นนี่นะครับรู้สึกว่าเอ้ยมีคนติดต่อเข้ามาเยอะลงไปถึงคณะอนุกรรมการกรรมาธิการเอ่อ esport และเกมท่านประธานอนุกรรมาธิการติดต่อมานะครับก็คือคุณศิรัตน์สส ศิรัตน์ประธานกรรมาธิการ
สวัสดีค่ะ ให้ฉันช่วยอะไรคุณดีคะ
คุณจิรัตน์เนี่ยเขาก็โอเคนะครับแต่ว่ามันมีประเด็นที่เราจะต้องคุยกันวันนี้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 มันมีกฎหมาย ตัวหนึ่งนะครับที่เขากำลังจะดันให้ผ่านที่เราคุยกันเรื่องจำได้ไหมกฎหมาย สตรีมเมอร์ stream เวลาสองชั่วโมงนั่นนู่นนี่นะครับกฎหมายตัวเดียวกันนะครับจากแก๊งเดียวกัน รอบนั้นมันตกไป รอบนี้มันผ่านสวมาแล้วนะครับหมายความว่า มันกำลังจะเข้าสู่การพิจารณาของสสนะครับ คือรอบที่แล้วเนี่ยเข้าทางสส แล้วสสไม่ผ่านกฎหมายนี้ไม่ออกใช่ไหมเพราะเราตีกลับไปทีนี้ครั้งนี้เข้าไปเข้าผ่านทางสวนะครับซึ่งสวเซ็นผ่านเรียบร้อยสวเซ็นผ่านเรียบร้อยแล้วมันกำลังจะเข้าสู่สภาสส ถ้าเกิดว่าเอาขึ้นมาพิจารณาเมื่อไหร่ก็ผ่านเพราะว่าเขามีเสียงส่วนใหญ่โอเคไหมดังนั้นเรื่องนี้พวกนี้เป็นเรื่องที่เราควรจะรู้ไว้ก่อนว่ามันกำลังจะเกิดขึ้นแล้วก็ประเด็นนี้คือเราอยากให้ทุกให้ทุกคนรู้ว่าถ้าเกิดเราไม่สนใจมันจะผ่านแบบฉลุยฉลุยแล้วเราก็จะมีปัญหากันนะครับวันนี้จะมาคุยกันว่ากฎหมายตัวเนี้ยนะครับมันมี มันมีเขี้ยวมีเล็บอะไรบ้างที่มันจะเข้ามาทุกคนทุกคนทุกคนต้องได้ดูคลิปนี้โอเคไหมทุกคนต้องได้ดูคลิปนี้ผมผมจะเปิดคลิปให้ดูแล้ว ไหนๆคุณมาเรื่องดราม่าแต่ผมคุณติดไปแล้วผมล่อคุณเข้ามาเลยนะผมจะเปิดคลิปนี้ให้ดูแล้วคุณจะต้องเดือดเหมือนกันผมคิดเพราะว่าผมเดือดไปแล้วนะ อ่าแน่นอนครับผมกำลังพูดถึงการประชุมสภานั่นเอง อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวคุณดูอ่าคนนี้เป็นคุณหมอคุณหมอธีรัตน์
นะคะตามป้ายที่ในสไลด์ถัดไป
มึงคิดดูว่านี่การควบคุมการใช้สื่อออนไลน์แม่งเป็นแผนยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปีเว้ยมึงเข้าใจเปล่า มันเป็นแผนยุทธศาสตร์ชาติ มึงเข้าใจไหม esport เนี่ย
โชว์ให้ที่นำเสนอว่าลูกวัยสิบเจ็ดปีแทงแม่
มึงมึงดู
สิบสอง แผล จนบาดเจ็บสาหัส โชคดีที่แม่รอด
สามเณรปามีดบิน
และพบว่าเด็กคนนั้นเล่นเกมในเวลากลางคืนและคุณแม่กลับมาจากต่างประเทศ
ลูกแทงแม่สิบสองแผล
เด็กบอกว่าขาดอิสรภาพในการใช้สื่อออนไลน์ และข่าวที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา เด็กม สี่ เรียนเก่งแต่ติดเกม rov หรือ Realm of Valor เนี่ยนะคะ
rov bad
ซึ่งเป็นเกมที่เล่นเป็นอันดับสองของเด็กไทยเนี่ย แล้วในที่สุดก็ฆ่าตัวตาย โดยที่เพื่อนๆไม่ทราบสาเหตุ
จริงๆเนี่ยวันนี้กูจะให้พวกมึงดูยาวเลยเว้ยไอ้ presentation เนี่ยมันหนึ่งชั่วโมงเว้ยเข้าใจป่ะคือคือมัน มัน Amazing Thailand มากๆเพราะว่าอันนี้ผมจะเล่าว่าเบื้องหลังให้ฟังนี่คือการประชุมสภาเพื่อที่จะพิจารณาออกกฎหมายควบคุมเกมและ esport นะครับและนี่คือคุณหมอที่ไปทำงานวิจัยมาที่เป็นตัวตั้งตัวตีของกฎหมายข้อนี้นะดังนั้นมันเป็น อันนี้คือเขาได้พูดในสภานะเว้ย แล้วก็ที่สำคัญก็คือพอเรียกมาชี้แจงในสภาแบบนี้เนี่ยไม่มีใครไปแย้งได้นะครับเพราะว่าเขาเป็นคน present นะคือมันไม่ใช่การประชุมสภาที่แบบว่าขอแย้งกับท่านประธานอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะครับอันนี้คือแค่ presentation ดังนั้น สสฝั่งฝั่งพวกเราเนี่ยก็จะไม่มีสิทธิ์โต้แย้งอะไรทั้งนั้น
ค้นพบนะคะ เด็กขาดพื้นที่สื่อสร้างสรรค์และขาดพื้นที่สร้างสรรค์
โอเคบูมเมอร์
อันนี้อาการนำไปสู่ความรุนแรงสมาธิสั้นเกเรก้าวร้าวเดี๋ยวผมไม่ไม่ผมไม่แน่ใจว่าวันนี้ผมมีเวลาพอไหมนะแต่ว่าเราจะต้องเราจะต้องทำ full review กันอีกทีหนึ่งนะครับผมดูมาแล้วผมอยากจะพาทุกคนดูไปด้วยไม่รู้เวลาพอไหมวันนี้ผมจะเอาเอาเอาหัวข้อก่อนเอาหัวข้อก่อนที่ผมอยากจะให้พวกคุณดูเนี่ยผมหาไม่เจอเดี๋ยวนะ คือเขาไปทำงานวิจัยมาเรียบร้อยนะครับคือคือมีเอางบประมาณไปลงไปทำงานวิจัยมาว่าเฮ้ยเด็กตอนนี้ทำอะไรยังไง esport อะไรเป็นยังไงนะครับ ก็นี่ก็เป็นหัวข้อจากงานวิจัยครับ อ่ะสไลด์นี้สไลด์นี้ฟังทุกคนตั้งใจฟัง
เกมที่เด็กชอบเล่นอันดับหนึ่ง คือเกมที่หลายประเทศกำลังเสนอให้ยกเลิกไม่ให้มีการเล่นในประเทศหรือ PUBG มุ่งการทำลายล้างฝ่ายตรงข้ามให้ได้มากที่สุดคือเกม
เกมที่หลายๆประเทศกำลังจะแบนนะครับก็คือ PUBG ครับ มุ่งทำลายล้างฝั่งตรงข้ามให้มากที่สุด What? เอาเงินวิจัยอืมประเทศไหนจะแบน PUBG ประเทศไหนจะแบนประเทศ Oh my goodness
ที่เด็กเราลูกเราหลานเราชอบเล่นมากที่สุดค่ะ อันดับสองคือเกมตีป้อมหรือ rov
เกมตีเกมตีป้อม
นะ
หรือว่า rov นะครับทุกคน
คะ และในเกมมีการพนันค่ะในสามรูปแบบหนึ่งเล่นเองแทงเองเรียกว่า gambling ไม่ได้เล่นแต่แทงคนอื่นในการเล่นเรียกว่า betting และ item trading คือแลกไอเทมในเกมข้อมูลเหล่านี้เด็กๆทราบดีและเป็นประโยคที่ได้จากเด็กๆทั้งนั้นค่ะว่าทราบหรือไม่คะอาจารย์ว่าในเกมมีการพนันนี่คือ
ไปโดนตัวไหนมา เด็กคนนั้นไปโดนตัวไหนมา rov พนันอะไรวะ PUBG พนันอะไรวะ เอ่อ item trading อาจจะมีช่วง Dota ใช่ไหมช่วงช่วงแบบว่าเอ่อแลก skin กันหรือ ไอ้ปืน skin ปืน ซี เอส โก อ่า loot box ถือเป็นการพนันไหมอ่า อ่า ไม่รู้เหมือนกันแต่ ยังหาเด็กคนนั้นไม่เจออาจารย์หา หาเด็กคนนั้นมาให้ผมหน่อยนะครับ
ในอนุกรรมาธิการการกีฬาเอาไว้ด้วยนะคะคือพีระมิดที่แสดงถึง สัดส่วนในการเข้าเล่นเกมแล้วเกิดปัญหาอะไรบ้างเป็น Meta Analysis ซึ่งเป็นการวิจัยขนาดใหญ่ที่เทียบเคียงมาสู่ฐานล้าน
อ่าอ่าอ่า
หนึ่งล้านคน มีหนึ่งถึงสองแสนคนเสี่ยงติดเกมค่ะถ้าเข้าเล่นเกมนะคะหนึ่งถึงสองหมื่นคนติดเกม
อ่า อ่า โอเค โอเค fine um let's เรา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  follow logic นี้ดูนะครับหนึ่งล้าน หนึ่งล้านติดหนึ่งหมื่นนี่กี่เปอร์เซ็นต์วะ หนึ่งล้านติดหนึ่งหมื่น สิบเปอร์เซ็นต์คือแสน หนึ่งเปอร์เซ็นต์คือหนึ่งหมื่น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ป่วยก้าวร้าวซึมเศร้า What ทำไม ทำไมเป็นปัญหา ทำไมเป็นปัญหา สิบคนมีอาชีพและมีรายได้ โอเค อย่างนี้ทุกวงการ ไม่ต้อง ไม่ต้องพูดถึงเรื่องแค่วงการเกม เอาเรื่องของวงการกีฬาก็เหมือนกันครับ หนึ่งล้านคนเตะบอล นะครับ หนึ่งถึงสองหมื่นคนติดพนันบอล สิบคนติดทีมชาติ ใช่ Come on ผมนี่งงเป๊ะเลย มัน แล้วมันเป็นปัญหาตรงไหนครับเนี่ย เอาใหม่ เปลี่ยนวงการ หนึ่งล้านคนดูละคร หนึ่งถึงสองหมื่นคนชอบการตบจูบ สิบคนเป็นดารา คือ come on แล้วถึงตรงนี้ครับ ถ้าจะเอา credential นะครับ ก็คือคุณ คุณหมอ คุณหมอเป็นคุณหมออะไรไม่รู้อะคุณด็อกเตอร์ธีดารัตน์ดาราก็เจอกับ ต้องขึ้นตัววิ่ง ผมด็อกเตอร์ธนานนท์ ผมศึกษาเรื่องนี้มาเป็นระยะเวลากว่า ยี่สิบห้า ปี ผมเล่นเกมครั้งแรกตั้งแต่ ห้า ขวบ ติดเกมมากๆ มีปัญหาเยอะแยะ แต่ผมเรียน <laughs> เกรดผมดีอะดิ
และมีสิบในล้านค่ะ ที่จะหลุดรอดมีอาชีพและมีรายได้ มีอาชีพเกิดขึ้นจริง เป็น game caster เป็นสตรีมเมอร์ เป็นยูทูบเบอร์ เป็นอินฟลูเอนเซอร์ได้หมดเลย แต่ต้องรู้ว่าโอกาสมีเท่าไหร่ มีรายได้จริงค่ะ เฉลี่ยข้อมูลของสภาพัฒน์รายได้เดือนละหมื่นกว่าบาท
คือถ้าเกิดว่าเป็นสมัยนี้เนี่ยไม่น่าใช่ละ แฮชแท็กเงินเดือนเฉลี่ยเท่าไหร่ครับ สามหมื่นเหรอ
แต่ไม่ใช่ทุกคน ข้อมูลนี้ต้องรู้และเข้าใจและรู้เท่าทันค่ะ
เป็นทหารหนึ่งล้านคนเป็นสวสองร้อยห้าสิบคน
นอกจากนั้นนะคะ
เป็นนายกหนึ่งคน
ใครวะ เมื่อกี้ใครวะ กูกิฟซับเลย ใครวะ
การระรานทางออนไลน์หรือไซเบอร์บูลลิง เป็นประเด็นสากลค่ะ สัญลักษณ์นี้ใช้กันทั่วโลก เราจะหยุดยั้งมันนะคะ เป็นปัญหาที่พบอันดับ
Cyberbullying อ่ะโอเคละ มันเป็นปัญหาจริง เวลาคุณเล่นเกมหรือเด็กเล่นเกม เจอคนด่าไอ้ควายโง่มึงไม่กันไว้มึงอย่างเงี้ยเง่าแม่ง ไง อันนี้คุณต้องยอมรับก่อน ปัญหามันมี นะ มันมีจริงๆ เออ อันนี้ผมไม่ว่ากัน คือเข้าใจไหม ผมอยากจะให้ทุกคนดูเรื่องพวกนี้ด้วยใจที่เป็นกลางหน่อยนะครับ บางเรื่องมันก็ดี บางเรื่องมันก็แย่นะครับ เอ่อ ไม่ใช่ว่าเขาทำอะไรมันแย่หมดนะ แต่ถ้าเกิดเอาโอเค มันจะมีมาช่วยไซเบอร์บูลลี่อะไรบ้าง เราลองฟังเขาดูซิว่าเขาจะแก้ยังไง โอเคไหม
พนันออนไลน์ ที่มาทั้งเว็บไซต์ ทั้ง ไลน์ ทั้ง Facebook และเปลี่ยนคำว่าพนันเป็นคำว่าเกม ให้เรางุนงงสงสัยและเข้าเล่น นะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือ โลกออนไลน์ที่มีภัยเสี่ยงที่เป็นปัจจัยเสี่ยงอยู่ในมือถือเด็ก
เรื่องการพนันเนี่ยนะครับ เอ่อเอาแบบการพนัน ถ้าเกิดเราจะพูดถึงการพนัน อ่าที่ไม่ใช่การพนัน ไม่ใช่แบบไฮโลไม่ใช่ป๊อกเด้งไม่ใช่บาคาร่าใช่ไหมเป็นการสมมติว่าเป็น loot box กันนะครับถ้าเกิดว่าเราไปดูที่ Data นะครับเราจะรู้ว่าคนที่จ่ายส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ สามสิบบวกอายุสามสิบปีขึ้นไปคือคนที่จ่าย ดังนั้น ไม่ต้องมาปกป้องเด็กครับปกป้องกูเหอะนะ มึงจะเอากี่ดาวอะ จงหลีมึงอะจะเอากี่ดาว นะมึงดูพี่แบงค์ไซเบอร์แคชเชอร์กูหมดไปเท่าไหร่ นะ ปกป้องคนคือเข้าใจปะมึงอย่าเอาเด็กมาเป็นข้ออ้าง เอาล่ะการพนันมันมีจริงแต่ว่าคนดูข้อมูลด้วยครับว่าว่าคนที่จ่ายเงินส่วนใหญ่เป็นเป็นอะไรคือเด็กไม่มีตังค์หรอกไม่มีตังค์เข้าใจเปล่าคือ คือผมอยากจะให้คุณมองตาผมนะครับคือตอนเด็กๆอ่ะ ผมก็อยากจะจ่ายเงินพวกนี้ครับผมไม่มีตังค์ผมทำไม่ได้ ทำไม่ได้ไม่ต้องมาปกป้องไม่ต้องปกป้องอะไรจากกูตอนนั้นกูไม่มีตังค์ นะพอกูโตปั๊บ <laughs> สุลต่านสุลต่านมาเลยบุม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 ใช่ไหมแล้วก็คนละประเด็นนั้นปัญหาผมว่าเนี่ยดูตัววิ่งอ่านตัววิ่งดิผู้เชี่ยวชาญด้านเกมและ esport นะ
มีข้อเสนอเกี่ยวกับกฎหมาย เราควรจะมีกฎหมายในประเทศเราหรือไม่เพิ่มเติมให้มันยุ่งยากซับซ้อนจริงหรือเปล่าการ
อ่ะ
ซี เอ ไทยที่ประเทศอื่นมีกฎหมายแล้วนะคะของเรายังไม่มีกฎหมาย
โอเคคุณดูกฎหมายพอคุณดูกฎหมายนิวซีแลนด์แล้วเนี่ยนะครับทุกอย่างมันโอเคหมดนะกำหนดเรตติ้งเกมใครจะว่าคุณนะเรื่องความรุนแรงของภาษาภาพตลอดจนระยะเวลาที่เด็กใช้อยู่ในเกม fine มีชาวเกมเมอร์มีใครว่าไหมเรื่องจัดเรตติ้งไม่มี ไม่มี ต่อมา มาตรการควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลของเด็กและเยาวชนที่ไปเล่นเกมหรือการแข่งขัน esport แน่นอน มันต้องควบคุมอยู่แล้วเพราะว่าเป็นเยาวชนไงกฎหมายต้องควบคุมเยาวชนอยู่แล้วใครจะไปเถียงกูนะ ไม่ว่ากันมีมาตรการในการบำบัดรักษาเยียวยาเด็กและเยาวชนที่ติดเกมในกรณีที่ว่ามันเป็น medical condition ในกรณีที่ว่ามันเป็นเรื่องของการผิดปกติทางจิต โอเค ทำไปเลยอันนี้ผมเห็นด้วยเลย การซื้อขาย skin หรือไอเทมต่างๆในเกมถือว่าเป็นการพนัน ประเด็นนี้เนี่ยนะครับ เอ่อต้องมาคุยกันก่อนนะครับว่ามันนิยามยังไงนะครับการซื้อขาย skin หรือไอเทมต่างๆในเกมถือว่าเป็นการพนันถ้าเกิดว่าคุณกด กำหนดว่า loot box คือการพนัน ต้องมีการควบคุมผมเห็นด้วยเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะว่าเอ้ยการพนันเนี่ยมันต้องแฟร์มันจะต้องมีการบอกเลยชัดเจนมันจะต้องมีการถูกต้อง เอาเลยกฎหมายนิวซีแลนด์เนี่ยกูเห็นด้วยทุกข้อปุ้ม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  แต่พอมันกลายมาเป็นกฎหมายไทยนะครับเดี๋ยวเราไปดู draft กันฮะเดี๋ยวเราไปดู draft กันคนละเรื่องนะฮะ คนละเรื่องครับไปกันต่อ ผมไม่ว่านะ จะมาควบคุมแต่ควบคุมให้ประชาชนได้ประโยชน์ไม่ใช่ควบคุมให้คนควบคุมได้อำนาจเข้าใจป่ะอ่ะในสิงคโปร์เหมือนกันคุณคุณดูกฎหมายประเทศอื่นดูดูประเทศกฎหมายประเทศเขาดี จากการเรตติ้งเจ็ดเรตติ้งนี้ไม่มีใครว่านะครับให้ควบคุมการพนันออนไลน์ถูกต้องเห็นด้วยมีมาตรการควบคุมการซื้อขาย cosmetic โอเคนะ skin นี้มันจะราคา ห้าหมื่น บาทไม่ได้นะ อะไรอย่างเงี้ยหรือมีการควบคุมพนันซ้อนการพนันการแข่งขัน esport เออทำสิโอเคแต่คุณเข้าใจคุณต้องถามว่าทีมงานที่ draft กฎหมายเนี่ยเข้าใจ essence ของกฎหมายของประเทศอื่นเขาไหมว่าเขาต้องการควบคุมอะไรสิ่งนี้ดีทั้งนั้นนะครับ เวียดนามนี่เริ่มแปลกๆ กำหนดให้ผู้ประกอบการสื่อออนไลน์ทุกประเภทต้องมีสาขาอย่างน้อยหนึ่งบริษัทจดในทะเบียนเวียดนามเพื่อสืบสวนขอข้อมูลได้อ่ะ that's fine ผู้บริเกมออนไลน์มีผู้เล่นหลายคนต้องมีการเก็บรักษาข้อมูลของผู้เล่นแต่ละคนไม่น้อย เก้าสิบ วัน that's fine ผู้ประกอบการต้องควบคุมไม่ให้อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีเข้าเล่น แปลกๆ มีการกำกับให้แต่ละคนเข้าเกมเป็นเวลาไม่เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ นาทีต่อวัน What the fuck bro no
แต่ของเวียดนามใครจะมาทำธุรกิจธุรกรรมเกี่ยวกับออนไลน์ในประเทศเขาขายของเอาเงินจากเด็กและเยาวชนในประเทศเขาได้
เออ ถูกต้องอันนี้เห็นด้วยเห็นด้วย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 ใครจะมาหาแดกกับเด็กเราเนี่ยมันจะต้องมีเซิร์ฟเวอร์อยู่ในประเทศไทยเราจะต้องตรวจสอบข้อมูลได้ถูกต้องถูกต้องถูกต้องแต่ร้อยแปดสิบร้อยแปดสิบนาทีต่อวันนี่ไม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 ่ใช่ไม่ใช่
ผลสำ
อ่ะคือหลังจากนี้มันเป็นเรื่องของ step ต่อจากนี้นะครับซึ่งมันมันแต่อย่าลืมนะครับว่าอันนี้คือคือด็อกเตอร์คุณหมอท่านนี้เนี่ยเข้ามาตอนนี้ผ่านสวใช่ไหมครับสวเซ็นเรียบร้อยผ่านโอเคนี่เป็นวาระแห่งชาติเราจะต้องมานั่นนู่นนี่อ่ามันผ่านแล้วทีนี้อยากให้ดูสวชี้แจงนิดนึงฮะแค่เห็นหน้าก็ขึ้นแล้ว
ยังไม่เห็นวิธีปฏิบัตินะฮะว่าจะทำยังไงที่จะให้ที่จะให้ไออุปกรณ์เหล่านี้เนี่ยนะครับมันไม่ไปทำร้ายเด็กนะเรียนหนังสือบางทีก็มากดเกมเล่นเนี่ยนะฮะก็ยังใช้สื่อไปดูภาพลามกอนาจารมัน
มึงแก้ในสภาก่อนเลยนะรูปที่เห็นออกมาคืออะไรฮะอันนี้ what bro bro come on
ก็ส่งมาง่ายนะฮะ
ส่งมาง่ายไม่เชื่อเราเปิดไลน์กันดู <laughs> เอาไปเอาเราจะเปิดไลน์กันดูดิอันนี้แกรู้จริงแกรู้จริง
แม้กระทั่งในสภาเราเองนะฮะบางทีไปเปิดปุ๊บเดียวภาพมันก็เข้ามาคนไม่รู้กดเข้าไปภาพปรากฏนักข่าวถ่ายปุ๊บเลย
นะ อ๋อ
นะฮะ
คนไม่รู
มันก็มีมันก็เกิดขึ้น
้ เออมันเข้ามาง่ายอย่างนี้จริง
พิษร้ายของ
เออพิษไลท์
ของอุปกรณ์อิ เล็กเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ที่เรียกว่าโทรศัพท์มือถือนะฮะ
Oh my goodness เออ บางทีผมไม่รู้เลยฮะคือผมแค่เปิดไลน์ขึ้นมาแล้วมันก็เด้งพรึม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 แล้วนักข่าวว่าแคปไปผมยังไม่รู้เลยกรุ๊ปอะไรที่ผมอยู่ชื่อกรุ๊ปอะไรนะ ยู เอส เอส Enterprise
ที่ท่านเสนอเนี่ยมันเป็นเรื่องการเรียนรู้ทั้งนั้นน่ะ
ผมเรียนอย่างนี้นะครับ มีข้อมูลที่ผมเช็คมาเนี่ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
จากจากโทรศัพท์ผมเหมือนกันนะ
ทุกคนทุกคนฟัง อ่ะเนี่ยฟังฟังฟังช็อต part นี้เลย part นี้เลย
คือปัญหาของผมเนี่ย โทรศัพท์ผมกับโทรศัพท์ลูกเนี่ยข้อมูลไม่เหมือนกันเลย นะครับ เวลาเราเปิด YouTube เข้าไปเนี่ย ของผมจะมีเรื่องที่ผมสนใจก็คือ อ่าในงานอดิเรกผมนะมีกอล์ฟมีเซียนพระ นะครับ แล้วก็มีมวย <laughs> แต่ของลูกไม่มีสิ่งเหล่านี้เลยนะครับ
ครับ
ของลูกนี่เป็นอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องสถาบันทั้งสิ้นที่เข้ามาใน
ครับ มีก็แปลกแล้ว
YouTube ของลูก
เนี่ยครับ เป็นสาเหตุว่าทำไมเราต้องเอาคนรุ่นใหม่เข้าไปทำงานการเมืองนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่แล้วครับ มัน out of touch มัน ทางอนุกรรมาธิการ esport เนี่ยส่งกฎหมายที่ draft รวมถึงงานวิจัยทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับการ presentation ตลอด สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยมาให้ผมเลยนะ ผมไม่นั่งอ่านเป็น thesis เลยนะเว้ย นะจริงๆวันนี้จะเอามาเอามาแบบว่า ให้ดูกันเป็นข้อต่อข้อเลยครับว่าเขาจะทำอะไรกันบ้าง เขาวิจัยอะไรกันมาบ้าง แล้วมันแบบว่ามันดั้งเดิมแบบเป็นกลิ่นเหม็นหืนอ่ะคือแบบหมายถึงว่ามันเป็นกลิ่น <laughs> กลิ่นเหม็นหืนอ่ะมันแก่อ่ะเข้าใจเปล่าคือสิ่งที่เขาทำกันอ่ะคือมัน what the fuck มันค่อนข้างน่ากลัวนะครับ แล้วก็คือเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวผมจะสรุปคร่าวๆให้นะครับ เพราะว่าเวลาเราก็จะหมดละนะ คือกฎหมายเนี่ยมีออกมาเรื่องของการควบคุม โดยเฉพาะกรณีของ esport เนี่ยนะครับ โดยเฉพาะกรณีของ esport เนี่ยจากกราฟที่เห็นเนี่ยก็คือว่าต้องมีการขอใบอนุญาต ไม่ว่าจะเป็นการ ทำธุรกิจเกม จัดแข่งทัวร์นาเมนต์เกมนะครับ รวมไปถึงการอะไรอ่ะ การทำธุรกิจอะไรก็ช่างที่เกี่ยวกับเกมต้องขอใบอนุญาตจากสมาคม esport แห่งประเทศไทยนะครับ ทำแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับ มันทำให้ทุกอย่างเกิดขึ้นยากมากนะครับจัดทัวร์นาเมนต์ที่นึงต้องไปขอสมาคม esport what ทำไมอ่ะ ทำไมต้องไปขอใบอนุญาตอ่ะในเมื่อ community ครับเราอยากจัดอ่ะคือมันเป็นอะไรที่แบบสันขวานมากๆนะครับ จะประกอบกิจการเกมต้องขอใบอนุญาตต้อง
พวกเราอยู่ในประเทศไซเบอร์พังค์หรือเปล่าครับ ทุกอย่างพังค์ไปหมดตรรกะก็พังค์
<laughs> คือการจัดเรตติ้งการจัดการแข่งขันว่าเออเป็นห่วงเยาวชนว่าอายุ สิบห้า ปีแข่งได้ไหมอะไรเงี้ยผมว่าโอเคนะให้ สิบแปด ก่อนแล้วค่อยแข่งนะครับจะเป็นเด็กก็รอก่อนเหมือน Overwatch League อะใช่ไหมเอออย่างใครอะอายุไม่ถึงก็รอก่อนปีนึงจะไปยากอะไรอายุ สิบเจ็ด รอปีสองปีแล้วค่อยแข่งนะครับ ถูกต้องแล้วรอให้ สิบแปด ไม่มีมีปัญหาแต่เรื่องการขอใบอนุญาตเรื่องของการจัดให้มีการเรียนการสอนว่า esport มันไม่ได้ดีขนาดนั้นนะ เป็นเรื่องที่รัฐบาลไม่ควรที่จะเข้ามาทำเป็นเรื่องที่เราต้องบอกกันเองนะครับ esport คือมึงติดเกมมึงเล่น rov ทั้งวันเนี่ยมึงไม่ต้องมาอ้าง esport กูบอกพวกมึงเลยเนี่ย หกพัน กว่าคนเด็กใครบอกว่าผมจะเล่นเกมติดเกมผมจะเป็นนักกีฬา esport ตบ คือ มันไม่ถูกต้องมึงแยกกันก่อนมึงติดเกมไปเฉยนะมึงอย่าเอา esport มาอ้าง esport ก็ esport นะครับคือ มัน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 คนละส่วนกันแล้วมันก็คือมันยากที่จะไปถึงจุดนั้นกะมึงจะแบบว่าเป็น star มึง rank อะไรมึงจะเป็นนักกีฬา esport นะมึง <laughs> มึงมึงแต่มึงอยู่โกอยู่เลย <laughs> มึงจะเป็นนักกีฬา esport ไม่ถูกต้องเข้าใจว่ามึงเอา esport มาอ้างไม่ได้ อ้างแบบนี้เนี่ยมันมัน มันทำให้มันส่งผลเสียต่อส่วนรวมนะครับ คือโอเคล่ะมึงมึงเตะบอลน่ะมึงไม่อยากไปมึงเตะบอลน่ะแต่มึงก็ไม่ได้อยากจะไปติดทีมชาติหรอกไม่เป็นไรหรอกเข้าใจปะอารมณ์เดียวกันนะ ดังนั้นมันมันจะต้องเป็นเรื่องที่เราต้องช่วยกันในใน community เราด้วยนะครับว่าเฮ้ยอย่าเอา esport มาอ้างนะ esport ก็ esport เป็นอะไรที่เรา enjoy ใช่แต่ติดเกมหนักๆอย่ามาอ้าง esport นะครับเกมมีข้อเสียไหมมี ต้องเรียกก่อนเกมไม่ได้ดีนะครับแบบยกดูตูดดมตูดเกมหอมไม่ใช่นะมันก็มีข้อเสียเหมือนกันเกมบางเกมมันก็ไม่ดีใช่ไหมหรือแบบบางทีมัน influence มันเรามันก็หนัก แต่มันก็เหมือนกับสื่อชนิดอื่นๆนะ YouTube ดีไหมอ่ะทีวีดีไหมละครดีไหมนะครับเหมือนกันทำไมเรามองเกมแตกต่างนะครับแล้วก็คนในแก่ในกูขอร้องเลยนะครับว่าเกมมันจะต้องเอาชนะทำลายล้างฝั่งตรงข้ามโอ้พูดมันน่ากลัวมากเลยเนาะ มันน่ากลัวจริงๆเนาะ เกมไหนไม่เอาชนะฝั่งไหนตรงข้ามหมากรุกอะกูก็ทำลายล้างเหมือนกันมาไปที่ เอฟ สาม <laughs> เหมือนกัน เหมือนกันทำลายล้างฝั่งตรงข้ามเหมือนกันเข้าใจเปล่ากูอยากโอ้โห กูเล่นหมากรุกแล้วมึงอยากขี่ม้าเอาหอกไปแทงฝั่งตรงข้ามไหมไม่เหมือนกันกูเล่นเกมกูยิงถามว่ากูอยากจะเอาปืนไปยิงคนอื่นไหมครับ no มันก็อาจจะมีบางเคสแต่มันแบบ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างงี้เปล่า what แล้วก็พอมันมีเรื่องนี้แล้วเนี่ยนะครับจะเห็นได้ว่าเรื่องเรื่องข่าวจกเนี่ยมันก็ไม่ได้ส่งผลดีกับเรื่องนี้เท่าไหร่เข้าใจป่ะเพราะเดี๋ยวเขาจะเอาข่าวไอเนี้ยไปในสภา แล้วก็จะพูดแบบนี้อีกนะครับมันเป็นเรื่องแย่จริงๆนะอันนี้เราเถียงเขาไม่ได้ด้วยนะครับมันก็เลยเป็นอะไรที่ผม เสียใจอ่ะ ที่มันเกิดอะไรขึ้นมาแบบนี้แล้วก็เสียใจที่เขาแก้ตัวแบบนี้ มันดีมันไม่ดีอ่ะคือทุกอย่างมัน เราทุกคนเราจะต้อง community เราจะต้อง ของเกมเมอร์เราต้องมาแสดงให้แบบเฮ้ยเราเราเราจริงๆแล้วเราดีนะเว้ยเราดีต่อเราดีกับสังคมมากเลยนะเว้ยแต่ว่า มันมีเรื่องแบบนี้ออกมามันเป็นเรื่องที่น่าเศร้า เป็นเรื่องน่าเศร้าแล้วก็เดี๋ยวไปอ่านดราม่ากันต่อนะครับพวกเราก็ช่วยกันแสดงความคิดเห็นนะครับอยากให้คนแบบนี้ ได้อยู่ในสังคมของพวกเราอีกนะครับออกไปเถอะนะผม ไม่มีอะไรจะพูดมากกว่านี้ละ เจอกันใหม่สวัสดีครับ